สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับนะผมได้นะครับวัตถุมงคลนะครับ พระปิดตาหนุมานพลานะครับ หรือพระผงจินดามณีหลวงปู่มหาธิราพุทธเสกวัดแจ้งในครับได้มาเลยครับ เป็นซีรีส์ต่อจาก รุ่นประสบการณ์นะฮะแต่หลายรุ่นเลยก็มีหนุมานพันล้านตามมาฮะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ วันนี้นะครับก็ได้มาแบ่งปันให้พี่ๆนะครับนะมา 20 รายการนะฮะไม่ได้ยกลังมานะพี่นะเดี๋ยววันนี้เรามารับชมไปพร้อมกันว่ามีอะไรรายการอะไรกันบ้างเด็ดๆนะครับ ถ้าชอบถูกใจรายการไหนนะครับนะ ตามที่แจ้งในราคาตามที่แจ้งกันเลยพี่ชายนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากรายการที่ 1 กันเลยพี่นะครับ วันนี้ครับนะโอ้โหนะ ก่อนจะหาได้มาพี่นะ จัดให้พี่นะครับ จัดให้นะครับนะ รายการแรกครับ รายการที่ 1 ขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับ รายการที่ 1 ครับ โอ้โหพี่สวยจริงฮะรายการนี้เป็นเนื้อก้นคกจินดามณีองค์น้ำเงินกำไรเงินคู่แข้งเงินคู่ หลังฝังเพชรหนุมาน ป้ายรวยเงินทองฝังณคู่ครับ โอ้โห แค่องค์แรกเปิดมาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีเด็ดของรุ่นนี้แล้วพี่นะครับ โอ้โหนะฮะ โอ้โห เงินนะฮะนะแข้งเงินนะครับ แข้งเงินกำไรเงินคู่ครับ เซอร์ไพรส์มากๆพี่นะ เพียงแค่องค์แรกนะนี่นะฮะเพียงแค่องค์แรกก็เปิดมาเป็นพรีเมียมแล้วครับนะครับ นี่ฮะองค์แรกเปิดมาก็เป็นพรีเมียมแล้ว เลข code number หมายเลข57นะครับ รายการนี้นะครับ ผมขอแบ่งปันให้พี่ๆนะครับ พิเศษนะครับที่นะครับองค์นี้นะแข้งเงินป้ายเงินทองนะครับนะรายการนี้ผมขอนะครับ องค์นี้ขอที่380 บาทนะฮะสวยๆเลย380 บาทพี่ชายรายการที่เอาไป35พอ เอาไป35พอนะฮะรายการที่1นะครับ ต่อมาครับรายการที่2ครับพี่ๆนะฮะ รายการที่2นะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับ รายการนี้ฮะเป็นเนื้อผงพุทธคุณปัดหน้าทองนะครับกำไรเงินคู่นะครับฝังเพชรนะแข้งทองคู่ครับโอ้โห นะฮะรายการที่2มาครับ นะฮะ รายการที่2นี่ครับโอ้โห เลข code number หมายเลข25ครับ นี่ครับเลข code number หมายเลข25ครับ รายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่ๆเบาๆนะครับนะรีบจับจองนะฮะรีบจับจองนะฮะมีมาเพียงแค่20ลุ้นนะฮะ รายการนี้นะครับนะจัดเต็มแบบนี้นะครับ ผมขอที่280 บาท พร้อมจัดส่งฮะ280 บาท พร้อมจัดส่งครับพี่นะครับ รายการที่2นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่3ฮะ โอ้โหรายการที่3นะครับเนื้อผงพุทธคุณนะฮะปัดหน้าตะกรุดทองทิพย์2ดอกนะครับฝั่งเพชรแข้งคู่น้ำโมครับ โอ้โห ยอมใจจริงๆครับสำหรับรุ่นนี้พี่นะครับ สวยงามมากๆครับนะ นี่ฮะสวยงามมากๆพี่ เลข code number หมายเลข69พี่นะครับ อันนี้ก็จัดเต็มนะพี่นะตะกรุดจัดเต็มเลยนะครับรายการนี้นะครับขอแบ่งปันให้พี่ๆนะครับที่250บาทนะครับ250บาทได้แบบนี้เลยพี่นะครับรายการที่3ฮะโอ้โห นะครับยังไงรุ่นนี้นะครับนะคนบูชาไปนะครับ ยังไงก็ถูกใจแน่นอนนะครับพี่ๆนะ รายการต่อไปครับรายการต่อไปเป็นรายการที่4นะครับ รายการที่4ขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับรายการนี้รายการที่4นะครับเป็นเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีกำไรเงินคู่แข้งเงินคู่นะครับ ป้ายรวยเงินคู่ฝั่งเพชรอีก4ตัวฮะโอ้โห รายการนี้นะครับเงินเต็มระบบนะครับรายการนี้เงินเต็มระบบนะครับ ให้พี่ได้เลือกชมกันหน่อยนะครับรายการนี้เงินเต็มระบบนะครับกับเนื้อนี่ฮะเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีเลข code number หมายเลข24ครับรายการนี้ก็แบ่งปันให้พี่เบาๆครับ350บาทพอพี่เงินเต็มสูบฮะรายการที่4นะครับเนี่ยฮะ อย่างคุ้มครับอย่างคุ้มพี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่5ครับ รายการที่5โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อสายลุงองค์น้ำเงินตะกรุด6ดอกครับ มาอีกองค์หนึ่งองค์ครับรายการนี้นะตะกรุดเงินล้อมครับ ตะกรุดเงิน6ดอกล้อมเลข code number เลข43ครับ เลข code number หมายเลข43นะครับรายการนี้นะเอาไปพี่ชายนะครับแบ่งปันให้พี่ๆนะครับนะรายการนี้แบ่งปันให้พี่ที่300บาทนะครับแบ่งปันพี่ๆพิเศษให้ที่300บาทนะครับเลข code number 43ครับรายการที่5นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับมาลุ้นกันต่อกับพระที่สวยครับหลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกครับกับรุ่นหนุมานพันล้านครับ เป็นจินดามณีฮะโอ้โหแค่หน้ากล่องก็สวยแล้วพี่นะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่6นะรายการที่6นะโอ้โหเป็นรายการเดียวเมื่อสักครู่เลยรายการที่6มาเป็นรายการเดียวกับเมื่อสักครู่เลยมาขอดูเลข code number กันหน่อยครับพี่ๆนะ มาดูเลข code number ไปพร้อมๆกันครับพี่ๆนะครับ เลข code number หมายเลข44ครับรายการที่6นะครับเลข code number หมายเลขเบิ้ลครับหมายเลข44ครับรายการที่6นะครับขอแบ่งปันให้พี่ๆนะครับที่ นะครับนะขอแบ่งปันให้พี่ที่300 บาทนะครับ300 บาทนะพี่นะรายการที่6นะครับนะฮะ ต่อมารายการที่7นะครับนี่นะน้องมีมาแค่นี้พี่นะครับ20 องค์นะครับ ต่อมาครับรายการที่7นะครับนะ ไปขอแบ่งมาได้20 องค์พี่นะครับหายกลังยากมากนะครับเพราะราคาเขาก็บวกขึ้นนะครับนะพี่นะ นี่ครับรายการที่7นะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับพี่ๆนะ รายการที่7เปิดออกมารายการนี้เป็นเนื้อผงจินดามณีองค์แดงกำไลทองทิพย์ครู่สะดือพลอยน้ำเงินนะครับ โอ้โห มาเลยครับกับพระผงเนื้อจินดามณีครับพี่นะ เนื้อที่พี่โปรดปรานนะครับเนื้อพี่ๆชอบกันหลายคนนะครับกับเนื้อจินดามณีพี่ นี่ฮะ โอ้โหเลข code number หมายเลข6กระดกซับครับเลข code number หมายเลขตัวเดียวด้วย มาฮะกับเนื้อจินดามณีพี่นะออกเลยครับรายการนี้ เนื้อจินดามณีองค์แดงครับถือว่าสวยงามอีกหนึ่งรายการฮะ รายการนี้ขอที่250 บาทพอครับพี่ชายนะฮะสำหรับรายการที่7นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับมาลุยต่อกับรายการที่8นะครับวันนี้มีมา20รายการนะพี่ๆนะดูกันไปช้าๆนะครับดูไปพร้อมๆกันพี่ชายนะครับรายการนี้นะครับรายการที่8นะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับโอ้โหรายการที่8เปิดขึ้นมารายการนี้เป็นเนื้อก้นคกนะครับจินดามณีนะพี่นะองค์น้ำเงินนะกำไรเงินคู่แข้งเงินคู่นะครับคล้ายๆกับองค์ที่1เลยพี่นะครับ รายการนี้แบ่งปันเหมือนเดิมครับพี่ชาย350 บาทนะครับ350 บาทนะครับเลข code number หมายเลข49นี่ฮะ นะครับฝั่งเพชรหนุมานนะครับรายการนี้เอาไปวิชาย350 บาทนะครับราคาพิเศษครับพี่นะสำหรับรายการที่8นะครับนี่ฮะสวยๆต่อมารายการที่9ครับมาลุยกันต่อนะครับ รายการที่9ขออนุญาตเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้ครับ โอ้โห รายการนี้สวยจัดกับเนื้อผงพุทธคุณปัดนาคครับตะกรุดทองทิพย์2ดอกนะครับเพชรนะฮะฝั่งเพชรแข้งทองคู่นะโมครับ นะครับโอ้โหเลข code number 108นะครับเลข code number 108ครับรายการนี้เอาไป250 บาทพอพี่ชาย250 บาทพอพี่ชายนะครับนี่สวยๆเลยนะครับรายการที่9นะครับต่อมาครับรายการถัดไปเป็นรายการที่10นะ รายการที่10ขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับพี่ชายนะครับสำหรับรายการนี้รายการที่10นะครับเป็นเนื้อมหาเทพสายลุงองค์ขาวกำไลทองคำคู่ครับแข้งทองคำคู่นะฮะป้ายโรยคู่ฝั่งเพชร4เม็ดครับมาแล้วครับมาแล้วฮะกำไลทองคำคู่และก็แข้งทองคำคู่ครับมาเลยครับอีกหนึ่งรายการทองคำแท้ครับมาเลยฮะ นี่ฮะมาแล้วนะพี่นะ นี่นะครับ ทองคำนะครับนี่กำไลทองคำคู่แข้งทองคำคู่นะครับ รายการนี้ครับโอ้โหสวยจริงๆนะครับ สวยจริงๆเลข code number หมายเลข9ด้วยครับ โอ้ยเลข code number หมายเลข9ด้วยครับนะรายการทองคำครับ นี่ฮะรายการทองคำพี่เลข code number หมายเลข9โอ้โหเอาถ้าเปิดไม่ถูกเลยพี่ เอาถ้าเปิดไม่ถูกเลยเอาไปพี่นะผมขอแบ่งปันให้พี่ที่900บาทพอนะครับขอแบ่งปันให้พี่ที่900บาทพอเอาไปนะครับผมแบ่งปันให้พี่นะจบกันเป็นพันนะครับจบกันน้ำต่ำเป็น1,500นะครับผมขอ900บาทพอนะอย่าผมขอ900บาทนี้ขาดตัวเลยพี่นะให้น้องครับพี่นะนี่เอาไปพี่900บาทผมจบให้ครับรายการที่10ฮะโอ้โห ถือว่าฟุกมากนะครับถือฟุกมาก ต่อมาครับรายการถัดไปเป็นรายการที่11ครับ รายการที่11เปิดออกมาครับจะคล้ายๆกับองค์ที่2เลยนะพี่นะ จะคล้ายๆองค์ที่2เลยนะครับก็นี่ครับนี่ รายการนี้ครับนี่สวยๆครับ เลขคนเบอร์107นะครับรายการนี้ขอ280บาทพอนะครับขอ280บาทครับพี่ชายนี่ฮะ รายการนี้ครับนะ รายการที่11นะครับขอ280บาทนะครับเลขโค้ดเบอร์107นะครับ107นะครับรายการที่11นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่12รายการที่12เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อผงจินดามณีองค์แดงนะครับกำไลทองคำ กำไลทองทิพย์นะขอโทษทีพี่นะกำไลทองทิพย์พี่นะครับรายการนี้นะครับ รายการนี้จะเหมือนกับรายการที่7นะครับ เลขคุณเบอร์หมายเลข89ครับโอ้โหตกใจนึกว่าเลข99นะรายการนี้ก็เอาไป250บาทนะครับ นะฮะรายการนี้ก็เอาไป250บาทครับพี่ชายนะครับสำหรับรายการที่12นะครับ มาลุ้นกันต่อนะครับสำหรับรายการที่13ครับ รายการที่13นะครับขออนุญาตเปิดฮะ รายการที่13เปิดมาเป็นเนื้ออะไรเอ่ยมาแล้วครับอีกหนึ่งรายการครับทองคำคู่แข้งทองคำฮะ มาแล้วจ้าพี่จ๋านะครับนะมาลุ้นเลข code number กันพี่เลข code number นี้หมายเลข40ครับ นะ40องค์นี้ผมให้800ครับ40องค์นี้ผมให้800ครับหุ้ยการคล้ายๆกันเลยนะครับ40องค์นี้ผมให้800นะครับนะขอทองคำนะแข้งทองคำนะครับแข้งทองคำเนี่ยกำไลทองคำนะพี่นะรายการต้นๆครับนี่แข้งทองคำนะครับกำไลทองคำนะเอาไปพี่จายนะครับรายการนี้ผมขอ800นะครับส่วนเลข9ผมขอ900เอางี้750ขาด750ขาดตัวครับนะ750แล้วกันนะครับนี่ แล้วก็องค์นั้นขอ900ครับนะ นี่ครับเขาจบไปพันนะพี่นะเขาจบไปพันนะครับนี่คือน้องมาเปิดแบบปันให้พี่นะครับนะต่อมาครับรายการต่อไปพี่รายการที่14ครับโอ้โห ได้รายการเซอร์ไพรส์เหรอพี่โอ้โหจริงด้วยครับ ได้รายการเซอร์ไพรส์หินหยกเหลืองแสงฮะ พิเศษนะครับหินหยกเหลืองแสงครับจบกันโอ้โห 4,500 2,000 กว่านะครับ โอ้โหหินหยดเหลืองแสงครับ โอ้โห แป๊บนะครับนะ โอ้โห แป๊บนะครับ ผมอยากจะหาข้อมูลให้พี่นะครับผมเห็นนะ 3-4 พันนะครับตรงนี้ นะฮะสักครู่นะครับพี่ๆนะ นะครับโอ้โหหาโพสต์ไม่เจอพี่ นะโอ้โหจบมันแรงพี่เพราะเป็นรายการสุดพิเศษแต่พี่เป็นรายการเซอร์ไพรส์นี่ครับ เป็นรายการเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับพี่นะ เห็นตั้งรับมันอยู่นะครับนะ ตัวนี้ครับนะผมก็จะมาบอกว่าเดี๋ยวผมว่าได้เปิดไม่แพงครับ เปิดไม่แพงพี่นะครับผมขอนะครับพิเศษไปเลยนะครับก็นะครับขอจบให้พี่ๆเลยนะฮะองค์นี้ก็ที่ 1,500 บาทแล้วกันนะครับแบบไม่ต้องต่อนะ แบบไม่ต้องต่อกันนะพี่ชายนะครับนี่เอาไปพี่ 1,500 บาทครับสำหรับรายการนี้นะครับรายการที่14ครับพี่โอ้โห ถ้าลงไปยังไงก็แบบขอปิดแน่นอนพี่นะครับ โอ้โหนะ สุดจริงพี่นะสุดจริงนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปนะครับ สงสัยต้องมาหาเล่นให้พี่อีกแน่เลยนะครับนะ พระสวยพระสวยมากพี่นะครับพระสวยมากนะครับรายการต่อไปพี่นะรายการที่15รายการที่15เปิดมาเป็นเนื้อว่านแดงสบู่เลือดนะครับตะกรุดทองทิพย์ไอ้ตะกรุดทองแดง2ดอก นะครับตะกรุดทองแดง2ดอกเลข code number 27ครับ รายการนี้เอาไปพี่นะขอแบ่งปันให้พี่นะครับที่200นะครับ220 บาทนะครับนะ220 บาทแล้วกันนะเอาไป200พอพี่องค์นี้นะเอาไป200 บาทพอพี่นะครับสำหรับรายการที่15นี่ครับ โอ้โหนะถือว่าโอเคเลยพี่นะถือว่าสวยเลยนะครับถือว่า ของเราถึงจะไม่ได้ยกลังมาแต่ได้องค์ที่เด็ดมาก็ถือว่าสุดยอดนะครับนะโอ้โหนะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่16นะครับ รายการที่16โอ้โหรายการนี้แข้ง เขาเรียกว่าแข้งหลุดนิดนึงนะพี่นะ แข้งหลุดหายไปอันนึงนะ ใครรับไหมพี่นะ เป็นเนื้อจินดามณีด้วยมีใครรับไหม นะครับผมขอ250บาทนะครับเดี๋ยวผมจะ ไว้งี้เลยนะครับไว้งี้เลยนะ เดี๋ยวผมแปะกาวให้แล้วกันนะครับผมไม่แน่ใจว่าอยู่ครบไหม แต่ตอนนี้ผมเห็นแค่องค์เดียวนะ เห็นแข้งแค่อันเดียวนะเดี๋ยวผมจะติดไปให้แต่องค์นี้ผมขอพี่เท่าทุนเลยนะครับนะขอ250บาทพอเท่าทุนนะสำหรับรายการที่16นะครับนะต่อมาครับรายการที่17มาลุยกันต่อฮะ รายการที่17เปิดออกมาครับโอ้ยหนึ่งรายการเหมือนกันเลยนะครับรายการเดียวกันเลยนะครับนะ รายการนี้นะครับเลข code number 8ด้วยโอ้โหเลข8นะครับขอ2ยี่องค์นี้ นะครับองค์นี้ต้องขอที่2ยี่พี่นะครับสำหรับรายการที่15 17นะครับนะองค์นี้ขอที่2ยี่ครับเลขโค้ดเลข8เลขรวยครับนี่ เอาไป2ยี่พี่นะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่18นะ18เปิดขึ้นมาครับโอ้โหรายการนี้สวยจัดนะ รายการนี้อีกหนึ่งรายการจัดเต็มสวยจริงๆครับพี่นะฮะ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อโอ้โห เนื้อสะไพพิเศษครับ มหาเทพสายลุงนะฮะพญาวานรนำทัพนะครับหลังดำตะกรุดทองคำแท้8ดอกกำไลทองคำคู่แข้งทองคำคู่สะดือเพชรหลังปิดทองโอ้โหพี่ รวมแล้วทองคำกี่ดอกครับนี่10ดอกนะครับ โอ้โห11 12ดอกครับ12ดอกครับ เอาเรื่องครับ รายการเซอร์ไพรส์ครับ เลข code number นะ เลข code number ถูกปิดอยู่พี่ เลข code number น่าถูกปิดอยู่นะพี่นะ โอ้โหพี่ โอ้โหนี่ถือว่าเป็นรายการเซอร์ไพรส์ครับพี่ นะผมขอถ่ายรูปไว้โชว์กันหน่อยนะพี่นะ นี่ฮะ รวมแล้วนะครับนะ ทองคำน่าจะประมาณ12 ดอกได้ครับรวมแข้งด้วยรวมกำไรด้วย นี่ฮะเป็นรายการเซอร์ไพรส์ครับนะพญาวานรนำทัพนะครับตะกรุดทองคำแท้8 ดอกกำไรทองคำคู่แข้งและทองคำคู่ รายการนี้นะครับนะผมขอเปิดนะครับให้พี่ๆเลยนะครับองค์นี้ที่ 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทถือว่าเป็นหนึ่งรายการท็อปที่สุดแล้วครับนะเป็นรายการเซอร์ไพรส์ครับรายการที่18โอ้โห ถือว่าสุดจริงครับรุ่นนี้นะ ต่อมาครับรายการที่19เปิดขึ้นมาครับนะกับรายการนี้ครับเนื้อผงแร่น้ำพีนะครับนะคล้ายๆกับรายการที่4ครับเอาไป350 บาทเรียกว่าเงินเต็มสูบครับนี่ เงินเต็มสูบครับพี่ชายเนื้อแร่เหล็กน้ำพีครับเลขโค้ดเบอร์82ครับเอาไปพี่ชายนะครับแบ่งกันให้พี่นะ350 บาทจบให้ครับนะ เงินเต็มสูบครับรายการที่19นะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่10ครับไปดูกันเลย รายการที่10มาลุยพร้อมกันพี่ชายนะครับ รายการที่10นะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับรายการที่10โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อมหาว่านสบู่เลือดตะกรุดทองทิพย์นะตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ ตะกรุดสามกษัตริย์ครับพี่นี่โอ้โห สวยงามครับรายการนี้ได้โค้ดเบอร์หมายเลข7ตัวเดียวหลักเดียวครับ รายการนี้เอาไปพี่ผมแบ่งปันให้พิเศษอยู่แล้วครับ250 บาทจัดส่งฟรีครับรายการที่20นะครับ นะฮะสำหรับนี้ครับมีให้พี่นะครับ20รายการพี่ชายนะครับ ชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทั้งติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ